เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ มาอยู่บ้านอีกหลังของพี่ฉะพี่หลวยนะครับด้าน หน้าของเราตัวนี้ก็คือเป็นแม่วัว
<laughs> แม่พันธุ์
แม่พันธุ์วัวสายประกวดเนาะ
ครับร้านกวด
เดี๋ยวพี่ฉะลอง ไล่ทีละตัวให้ผมฟังตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
เอา สบายแพร
ตัวแรกตัวนี้ตัวแปรนะ
สบายแพร
ประวัติเขาเป็นไงเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
ประวัติอะ
ครับ
ประกวดมัน หลายหนแล้ว
ประมาณกี่สนามละ
หลายสนามปีกายนี่ 4-5 สนามแหละ
วะ4-5 สนาม
ได้ที่สองตลอด
ประวัติเขาคือเป็นวัวที่หลานซื้อมาให้ตัวนี้
ใช่ใช่ที่หลานซื้อมาให้
ที่หลานซื้อมาได้4 ปีที่แล้วเนาะ4 ปีที่แล้วให้ลูกกี่ตัว
ใช่ ลูกสามตัวแล้ว
3 ตัวตัวผู้
ตัวผู้หนึ่งตัว
1 ตัวตัวเมีย
ตัวเมียสองตัว
2 ตัวตอนนี้2อยู่
ท้องอยู่
ตัวผู้2 ตัวนี้ไปไหน
ตัวผู้ยังอยู่
อยู่ที่ไหน
อยู่นี่คอกนั่นแหละ
อยู่ในคอกนี้นะ แล้วอีกตัวหนึ่ง
ตัวเมียอยู่ในคอกเนี่ย
แล้วตัวเมีย
ตัวเมีย
2 ตัวตัวเมีย
ตัวเดียวตัวเมียตัวเดียว
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วนี่ตัวท้องสามไงท้องสาม
อ๋อ 2 3 2 3ก็คือ
ได้ตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
ตัวผู้ตัวหนึ่ง2 3ไอ้ตัวนี้คือตัวอยู่ในท้องตัวที่ 3ก็อยู่ในคอกทั้งหมดเนาะ
ตัวที่สาม อยู่นี่ทั้งหมดแหละ
2 ตัวนี่ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียนี่ เคยออกประกวดไหม
ประกวดตัวเมียไปประกวดมาหนหนึ่ง
รุ่นไหน
วัวเล็ก
วัวเล็กรุ่นเล็ก
วัว
เป็นไงบ้างผลการประกวด
มันยังไม่เป็นเอาไปไม่งั้นแหละ
ครับ
ชอบ
ไปร่วมงานเขา
ไปร่วมงาน
ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเราไปโชว์
สนุกเอาสนุกไว้ก่อน
เอาไปหัด <laughs> เราไม่มีเวลาก็จะเลี้ยง
ตัวที่สองตัวนี้
ตัวที่สองเลยดอกอาลี
ดอกนาลี
เราลาน
เหล่าลานนี่สายลาน
หลายลานประกวด
นี่ก็คือ
ลองเอาไปประกวดดูจะลองเอาไป
จะลองจะไม่เคยประกวดเลย
ยัง
จะลองเตรียมตัวเอาไปประกวดดูว่าจะเป็นยังไง
จะเป็นไง
ติดตามชมที่สนามวัวประกวด นะครับ
วันที่หนึ่งนี่แหละจะไปวันที่หนึ่งนี่แหละ
ก็ให้ลูกกี่ตัวแล้วตอนนี้อยู่ที่นี่
อยู่ที่สามตัว
3 ตัว ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
สามตัวเดี๋ยวจะผมได้ก่อนที หนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ตัว
ให้ลูก4 ตัว
สี่ตัว
ตัวผู้
ตัวผู้
กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
ตัวผู้สองตัวผู้สามตัว
ตัวผู้3 ตัว
ตัวเมียตัวหนึ่ง
ตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้3 ตัวไปไหนแล้วมั้ง
หายไปหมดแล้ว
ขายหมดแล้วเป็นสารานหมดเลยใช่ไหม
ลานหมดแล้ว เหลือตัวผู้ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวเมียตัวหนึ่ง เดี๋ยว
แล้วตัวผู้หายไปสองตัว
เขากับตัวขาย2 ตัวเหลือตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง
หนึ่ง
ตัวผู้อยู่ในนี้
ในนี้
ตัวเมียก็อยู่ในนี้แหละ
ภาคไว้
อ๋อโตไหมโตยังตัวผู้โต
นั่นน่ะตัวเมียนั่นแต่ไล่เชิงนะ
อ๋อจะไล่เชิงแล้วกำลังจะเป็นรุ่นนะตัวผู้ตัวเล็ก
ตัวผู้ภาคไว้อยู่ในคอกข้างในเนี่ย
ประมาณกี่เดือน
ตัวนี้ 5-6 เดือนได้แล้ว
8 เดือนได้ไหม 5 เดือนแล้วใช่ไหม
จะได้แต่8 เดือนแล้วมั้ง
อ๋อ น่าจะ8 เดือนแล้วเนาะ
8เดือนได้แล้ว8เดือน
ภาคไปแล้ว
ภาควัน
ลูกก็เป็นไงโอเคไหมลูกเขาสวยพูดถึงสายประกวดก่อน
ลูกตัวนี้จำว่าจะให้ลาน
ให้ลานใช่ไหม
วิ่ง
เขาลองเอาไปซ้อมอย่างเดียว <laughs> ซ้อมอย่างเดียวเลย
ซ้อมวิ่ง พอวิ่ง
พ่อเขาตัวไหนพ่อเขาตัวไหน
พ่อนี่ด่างนั้นเนี่ย
เนี่ยนะเป็นเชื้อด่างสนานนะเนาะยาด่างสนานอยู่ข้างหลัง
เราลาน
หน้าเนี่ยเราลานพ่อเราลาน นะครับตรงนี้ อีกตัวหนึ่งตัวนี้
ตัวนี้ แม่หน้าจุด
แม่หน้าจุด
ชื่อจุดเรื่องจุดชื่อจุด
เป็นลูกเกิดอ่ะตัวนี้เนาะอย่างที่บอกลูกเกิด
ลูกเกิด แม่ก็สายประกวดนี่แต่เราขายไปแล้ว
เคยประกวดไหมตัวนี้
ตัวนี้ไม่เคย
ไม่เคยประกวดเหมือนกัน
มึง จับเลี้ยง
จับไปเลี้ยง
มีลูก2ตัวแล้ว
เป็นไงบ้างลูกเขา
ลูกก็สวย
ลูกสวย
อยู่ในคอกก็คัดไว้เลย
เป็นสายลานนี่สายประกวดคิดว่าในใจ
สายได้ทั้งสองอย่างเลย
สองอย่าง
สวย
สวยใช่ไหมตัวผู้ตัวเมียที่อยู่
ตัวผู้
ตัวผู้
ด่างแดง
ด่างสวยเลยใช่ไหม
ด่างแดง
พ่อเป็นตัวไหนพ่อเขาเป็นตัวไหน
พอเนี่ยด่างนั้นเนี่ย
พ่อเขาด่างนั้นเหมือนกัน
ทับไป
นะครับ
2ชุดแล้ว
ท่านผู้ชมครับที่คุยกับพี่ฉากกับพี่หลวย คลิปก่อนหน้าโน้นเราก็จะมีพ่อวัวสองตัวเนาะ
โอ้โหตัว
สองตัวก็จะมีเหล่าด่างสนันตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเหล่าของลุงเล็กเนาะลุงเล็กไอ้พนมทวน สองตัวนี่ อย่างที่บอกได้มานานยังอย่างเอาของด่างสนันก่อน
ตอนนั้นได้มานานแล้ว3-4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วใช่ไหม
4 ปีแล้ว 4 ปีแล้ว ซื้อมาตั้งแต่น้อยหอบมาเลย
<laughs>
อุ้มมา
ให้ลูกกี่ชุดแล้วตอนนี้อยู่นี่
สาม
ประมาณ3 ชุดแล้วเนาะ
ชุดแล้ว3 ชุดแล้ว
ลูกที่อยู่ข้างในนี่เป็นลูกของพ่อวัวตัวไหน
เนี่ยดังนั้นนี่แหละ
ทั้งหมดเลยเหรอ แล้วตัวนี้
ตัวนี้
ลุงเล็กเนี่ย
เพิ่งซื้อมา
ได้นานยัง
เพิ่งทับได้ ตัวนั้นได้8 เดือนแล้ว
อ๋อปุ๊บเพิ่งได้ลูกในท้องประมาณ8 เดือน
8 เดือนเพิ่งทับไปได้4-5 ตัวแล้ว
คือผลงานยังไม่เห็นออกมาเมื่อ
ไม่เห็นแต่ว่าเขาบอกว่าให้ลูกวิ่ง
เหรอ อ๋อเป็นสายลานกันนะ
สายลาน
อ๋อ
ให้ลูกวิ่ง ซื้อมาเจ้าของเก่าว่า อยากขอซื้อลูกกลับแหละ
แล้วมันจะมาเป็นสายประกวดมันจะสวยไหมคิดว่าในใจคิดว่า
นู่นทับไปแล้วเดี๋ยวรู้ อยู่ในนู่นกำไรนี่แหละ
รอดู
กำไรดำ ครับอยู่ในคอกนะ
อยู่ด้านโน้นนะเนาะ
เดี๋ยวดูได้
อ๋อลูกออกมาแล้วใช่ไหม
ดูแมวออกดิทับไว้
อ๋อเรา ทำไว้อยู่รอดูผลงาน
ดูผลงาน
อ๋อดูผลงานอยู่ตัวเนี้ย แต่ลูกเล็กๆทั้งหมดนี่เป็นของด่างสนันหมดเลย
ดังนั้น
ยางสนันหมดเลย โอ้ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะมีแม่ ที่เป็นแม่เหล่าวัวสายประกวดสายลานก็มีประมาณ20 กว่าตัวเนาะ
20 กว่าตัว
20 กว่าตัวรวมตัวเล็กตัวเล็กด้วยก็
30 กว่า
30 ตัวเล็กตัวนี้ลูกของตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้นะตัวนี้ซื้อมา
ซื้อมาเลยตัวนี้อ๋อ
ตัวนี้ซื้อมา จะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์กันแหละ
พ่อพันธุ์อ๋อตั้งใจไว้พ่อพันธุ์
ทำพ่อพันธุ์
เป็นวัวที่ไหน
ตัวนี้ หลานไปซื้อนู่นนะ คอกปากโกง
อืมที่ขอประโกงใช่ไหม
ปากโกงชามนี่แหละ
ได้มัน
เขาซื้อเขา คนที่ว่าเขาได้มานี่เขาไปขอ น้อยเขาว่าเขาซื้อมา20,000
20,000ตัวเล็กอ่ะ
ทีนี้ก็เดือดร้อนไง
อืม อืม
เป็นวัวเสียอะไรแบบนั้นนี่เขาขาย
อืม อ๋อ
เราก็ชอบเราก็ซื้อ
อืมแต่ทรงเขาก็สวยเลยเนาะ สายประกวดก็ได้ก็นะเดิน
เขาเราดีไงหมูเราดี
สายโยงเขาดูเขาก็โอเคดี
สายโยงก็โยงได้
อืม เวลาก็น่าจะได้กันเลยนะทีนี้เราไม่แน่เนาะ
ร้านเขาว่าเราดีด้วยนะ
เราดีด้วยใช่ไหม
เราดีด้วย
ก็ลองไปประกวดดูเนาะ
ได้
นี่ก็เป็นรุ่นเล็กหน่อยเนาะ
เดี๋ยว รุ่นเล็กรุ่นเล็ก
รุ่นเล็กรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กเนาะ
รุ่นเล็กรุ่นเล็ก
รุ่นจิ๋วจะเล็กกว่านี้หน่อยเนาะ
รุ่นจิ๋วเล็ก
จะเล็กกว่านี้หน่อยรุ่นจิ๋วจะเป็นรุ่นโน้นนะ
รุ่นจิ๋วนู่นในคอกนู่นลูกเกิด
เกิด นะครับตรงนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ทาง ที่จะพาชม
เดี๋ยว
ทั้งหมดเลยว่ายังไงยังไง
เดี๋ยวตาชมลูก
นะ เป็นยังไงว่าแต่ละตัวตัวไหนพ่อเป็นยังไงลูกตัวไหนที่สวยที่ว่าจะเอาไปประกวดบ้างตัวไหนตัวไหนนะทีละตัวนะครับนี่นะฮะใบแพรเนาะ
ที่แม่เก่า โอ้สบายแพ้สบายแพ้
นะครับใบแพรตัวที่สองนี่ก็
สบายแพ้ ดอกนาลี
ดอกนาลีตัวที่สาม
ด่างสายฟ้า
ตัวเล็กนี่มีชื่อยังครับตัวเล็กนี่
ลูกเล็กนี่ลูกหง
ลูกหงนะครับเนี่ยเป็นลูกที่จากเหล่าปากโกงเนาะ
ลูกหงลูกหง ปากหง
อ้าวครับเดี๋ยวพาไปดูอีกชุดหนึ่ง พาชมตัวไหนก่อนข้างในก็ได้ไหม
เนี่ยข้างในนี่ก็ได้เราดูพ่อพันธุ์ก่อนดังนั้น
ดูว่าพันธุ์ด่างสนั่นคนนะครับ
ดังนั้น
ดูให้ดูใบแพรที่เอาไปประกวดได้นะ
ประกวด
นี่เขาสายประกวดโดยตรงเลยตัวนี้เนี่ยสายประกวดโดยตรงเลย
สายประกวด <laughs>
เออ นะครับพ่อพันธุ์ ด่างสนั่นนะครับเนี่ย
ดังนั้น
นี่ก็ลูกเขาทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย
ลูกเขาหมดอะ
ทั้งหมดไอ้ในนี้นี่ ลูกกับแอนนี่มีแม่เขาอยู่ตรงไหนอยู่ข้างใน
แม่ขายไปแล้วที่
ขายไปแล้วอ๋อที่ว่าเก็บลูกไว้ใช่ไหม
เก็บลูกไว้
อ๋อที่ว่าขายไป16ตัว ลูกเขาเก็บไว้
ลูกพี่เก็บไว้รุ่นน้องไปติดแม่ไปแล้ว
ติดแม่ไปเลย
ติดแม่ไป
โอ้ ทรงเดียวกันหมดเลยเนาะ เหล่า ลูกพวกนี้ก็เหล่าที่ว่า
เราวิ่งเราวิ่ง
เหล่าวิ่งที่ว่าเราไปเห็นลูกวิ่งแล้วก็เป็นเราไปตามสืบว่ามาจากไหนแล้วก็ไปซื้อเอา
เราวิ่ง ใช่ที่เอามาเล่นกันเนี่ยเราตามไปซื้อแม่มาซื้อเหล่ามาแล้วเราก็มาเลี้ยง
ก็มาเลี้ยงเอาว่า ก็เป็นเหล่าสายลานนะพูดง่ายเนาะ
สายลานสายลาน
สายลานนี่ก็พ่อนี่ก็ด่างสนั่นนี่ก็เขาดีอยู่แล้วนะครับด่างสนั่นเนี่ยเราเนี่ย
เราซื้อมาจากคอกดังนั้นเลยแล้วก็ชอบด้วยสวย
นี่นะครับเนี่ย ซูมให้ท่านผู้ชมเห็นใกล้ๆนี่นะ นี่พวกลูกแอร์พวกนี้เป็นเหล่าลานหมดเลยนะครับเนี่ยสายลานหมดเลย เป็นตัวผู้ตัวเมีย พวกเนี้ย
นี่ตัวเมียทั้งนั้นเอาไว้
ตัวเมียเท่านั้นเลยใช่ไหมอ๋อตัวเมียเป็นพันนะพูดง่าย
เอาไว้เป็นพันเอาไว้เป็นพัน
อ๋อเป็นพันทั้งหมดเป็นตัวเมียทั้งหมดนะพูดง่าย ตรงนี้นะครับ
เอาไว้ทำพัน
โอเคครับอ่ะ
ทำพันต่อ
ไปชมอีกคอกหนึ่ง นี่เป็นเหล่าลุงเล็กเนาะ
เราเล็ก
นี่เหล่าลุงเล็กนะครับพ่อพันธุ์ นี่นะครับพี่รวยปล่อยเชือกละ
ปล่อยละ
นี่นะครับนี่ครับเหล่าลุงเล็กนะครับนี่ก็ได้มานานยังนะเราอีกรอบหนึ่ง สองปี
ไม่ถึงปีหนึ่ง
ปีกว่าเนาะก็ได้มาเขาก็โตแล้วเนี่ย
โตแล้ว
โตแล้วนะครับเป็นเหล่าของลุงเล็กไอ้พนมทวนแพงไหม
ซื้อมาแพงซื้อมาแพง <laughs> ซื้อแพง
เลย
หลายบาท
ก็คือลูกเขาก็คืออยู่ในท้องอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้เรียทอง
ก็รอชมผลงานดู
เคยผลงานอยู่
นะครับนี่ก็เป็นเหล่าลานเนาะพวกนี้เนาะ
เราล้าน
นี่ก็เป็นแม่พันธุ์
แม่พัน
ที่เหลืออยู่ตอนนี้เป็น
เราล้าน
เหล่าลานทั้งหมดเลยใช่ไหม นี่แหละครับเหล่าลานทั้งหมด เป็นเหล่าลานที่ คนทั่วไปรู้จักมีไหมที่ว่าดังๆหน่อย
นี่ก็ ตัวนี้ก็นู่นนะ
ตัวไหน
ขาวแดงปานนะ
ตัวไหนครับ
ตัวแบ่นี่แหละตัวแบ่เนี่ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ตัวแบ่นั่นแหละ
อ๋อเหล่าขาวแดงอ่ะเหล่าขาวแดงเนี่ยตัวนี้เหล่าขาวแดงตัวนี้
ขาวแดง ซื้อหมวดเสิร์ชมา
ได้มานานเนี่ย
ได้มาลูก7 ตัวแล้ว
ลูก7 ตัวแล้วเป็นไงบ้าง
วิ่งให้ลูกวิ่ง
ตัวผู้นี่วิ่งใช่ไหม
วิ่ง ขาย ออกมาขายหมดแหละ
พูดง่ายเราไปซ้อมดูวิ่งแล้วก็ขาย
ไปซ้อมวิ่งก็ขาย
อันนี้เราขาวแดงเนาะขาวแดง
ขาวแดง
มีเรา
นี่ลูกเกิดเนี่ยลูกเกิดนะเนี่ย
นี่ลูกเกิดเป็นลูกของไอ้ระดับสนามน้อยเนาะ
แบบ
นี่ฮะใช่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย แม่พันธุ์นี่ก็ แม่พันธุ์วัวลานเนี่ยนะเนี่ยนะ
ที่ขายแม่ไปแล้วนี่ลูกเอาไว้
ที่ว่าเราที่ว่าดังๆที่ว่าเขาวิ่งในสนามเนาะเราไปตามดูอ่ะพูดง่าย
ได้ ได้
นี่นะก็เหลือไว้ประมาณนี้
หมาพิษกันเอง
โอ้เขาก็เนาะ
<laughs> ผูกไว้ตำรักผูกไว้นี่
เนาะ
ผูกไว้นี่ไม่ได้เพื่อปล่อยเพราะเราไม่อยู่อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปวิ่ง
เดี๋ยวโดด
ดูใช่โดดผิดกัน
<laughs> โดดไปฟิตกัน ถ้าฝ่ามือเนี่ยแต่ฝ่ามือนี่ดูนี่ นี่ กำไรนี่
อ๋อ
นี่เปิดนี่เปิดนี่เปิดนี่
เขาทำไม่ขนาด
ทำไปล็อกกับตัวทีเนี้ย คัดไว้
นี่เป็นแม่พันธุ์นะครับเนี่ย
ไม่พัน
แม่พันธุ์
ตัวนี้นี่ซื้อจากปุ้ยมาจากปุ้ยวังบัว แม่พันเรา
มันมืดนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
มันมืด
อาจจะ
อยู่ในคอกมืด
ที่ข้อพิมืดหนึ่งเดี๋ยวจะพยายาม เดี๋ยวจะให้ภาพมันชัดนิดหนึ่ง นี่กำไรเนาะ
กำไรครับกำไรดำ
กำไรตัวนี้เขาท้องอยู่เนาะ
ท้องอยู่
พ่อพันธุ์ก็เป็นของลุงเล็กเนาะ
ลุงเล็ก
ตัวนี้ก็ให้ลูกมากี่ตัวแล้ว
ตัวนี้สี่
ก่อนหน้านี้
สามตัวสามตัวไปแล้วสี่ตัวที่สี่เนี่ย
ตัวสี่อยู่ที่ท้อง
ในท้อง
ไอ้สามตัวนี่เป็นไงบ้าง
สามตัวเมียทั้งนั้น
ตัวเมีย ขายไปหมดแล้ว
ขาย ขายไป2 ตัว
อืมอืม
เหลือตัวหนึ่งเอาไว้ทำพันต่อ
อืมอืมกำไรนี่เป็นสายลานนะ
สายลานสายลาน
สายลานนี่สายลานเป็นเหล่าที่ไหนสายลาน
ทีนี้มาก็เรานู่นแหละเรา ชุดเราสจนู่นนะที่อะไร
ที่ไหน
จับปุ้ยซื้อมา
การในลาดลี
เมืองการดิเรา
เราเมืองการเนาะ
ก็เรา
เราทำนองเมืองการอ่ะ
ชุดใหญ่ยาวชุดนี้แหละ
อ๋อทางนู้นเนาะ
ทางนู้นแหละ
อืมอืมอืม
ใหญ่ยาวเนี่ย
เราเยาๆเนาะ โอเค ลายอ่ะตัวนี้
ตัวนี้ก็ ที่เดียวกัน
นี่ก็
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
นี่ก็เรากำไรเหมือนกันแล้วเนี่ย
กำไรเหมือนกัน
อ๋อว่าดูทรงก็เหมือนกันเลยเนาะ นี่ก็เขา
เนี่ยนี่เราเดียวกัน
นี่เขาก็ท้องอยู่เนาะ
ท้อง
พ่อก็ตัวเดียวกันนะ
พ่อตัวเดียวกัน
อ๋อคือท้องไอ้พ่อไอ้
ยอดเพชรยอดเพชร
ยอดเพชรนะ
ยอดเพชร
เรารู้ เราเดียวกันเลยพ่อก็เราด้วยกันแม่ก็เราด้วยกัน
เราเดียวกัน
นะครับครับรอดูผลงานรอลูกเขาเนาะกี่เดือนแล้วเนี่ย
นี่ท้อง2 เดือนแล้ว
2 เดือนอันนั้นกี่เดือน
อันนี้7 เดือน
7 เดือนใกล้แล้วนี่
7 เดือนแล้วนะ
ไม่นานนะอีกไม่นานไม่นานอีกประมาณอีก3
ไม่นาน 7เดือนแล้ว
เดือนก็ได้ดู
7 เดือนแล้ว
ได้เห็นลูกของไอ้ ตัวพ่อตัวใหม่เนี่ยเนาะ
พอตัวใหม่เนี่ย
ไปดู อีกชุดหนึ่ง หาแสงก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นละเห็นละชัดละ
ตัวนี้
ตัวนี้นี่ก็สายลานนี่นะ
สายลานสายลาน
นี่ก็ท้องอยู่ป่ะเนี่ย
ท้องอยู่ท้องอยู่ ท้อง7 เดือนนี่ก็เท่าตัวนั้นแหละพอเดียวกัน
พ่อเดียวกัน
ทับคนละวัน
ครับคนละวันแต่พ่อเดียวกันนะเพื่อนนะ
พอเดียวกัน
เราไหนเรา
ตัวนี้ซื้ออสดงมาอสดงหรือบางไหนเราดีแหละ
เราดีแล้วเพื่อนไง
ให้ลูกวิ่งให้ลูกวิ่ง
เรา
เพราะว่าลูกเอาไปวิ่งร้าน
ให้ลูกกี่ตัวละ
นี่อยู่กับผมเนี่ย3
นอกจากตัวนี้ตัวที่ท้องอยู่
ตัวแล้ว
3 ตัวแล้วตัวผู้
ตัวที่ 4ตัวนี้
กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
ตัวผู้2ตัวเมีย1
ตัวผู้2นี่เป็นไงขายหมดละ
ขายไปหมดแล้ว
ล้านวิ่งทุกตัว
ล้าน วิ่งทุกตัวผูกนอก
แล้วไอ้ตัวเล็กพวกนั้นน่ะ
ลูกเล็กนั่นลูกเกิดนี่แหละ
ตัวเกิดที่นี่พ่อก็เป็นไอ้ด่างสนานเลยเนาะ
แม่ ดังนั้น
พอจะเป็นแม่เขาอยู่ตรงไหนเนี่ยแม่เขา
เนี่ยแม่เขาอยู่นั่นแหละ
อยู่นั่นในนี่หมดเลย
นั่นแหละ
อ๋อเขาแยก
ตัวด่าง
ออกมาเนาะ
ภาคไว้
เพิ่งพาออกมา
แม่อยู่ในคอกอะ
ครับอาจจะไกลนิดหนึ่งนะเดี๋ยวซูมไม่เห็น นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะลูกเขาเนี่ยนะ
แต่ลูกแม่อยู่หน้านั่นแหละ
แม่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเนาะ ที่ว่าแม่ไอตัว ที่ว่าตัวด่างตัวนั้นน่ะที่ว่า
เนี่ ยลูกด่างลูก
ตัวนี้ก็คือตัวด่างตัวนี้เนาะ
ด่างตรงนี้แหละ
ตัวนี้เนาะ
แล้วก็ไอตัวที่ว่าดอกนาลีก็ตัวจุดเขียวนู่น
จุด
แล้วก็ไอตัวนี้ก็ลูกใบแพรตัวผู้นะตัวใบแพร
อ๋อ ตัวผู้ตัวเนี้ยสบายแพรตัวหน้าตัวเนี้ยนะ
ตัวหน้าเนี่ย
ไอ้หน้าจุดก็เป็นของไอ้จุดนาลี หน้าจุดที่โผล่หน้ามันนิดนึงนะ
ดอกนาลีดอกนาลีตัวนั้น
ดอกนาลีดอกนาลี
แต่ตัวแดงก็ดูในข้องูน
อยู่ในคอกโน้นนะเนาะ ตัวนี้ก็
สีเข้ม
ลานได้ โยงได้นะพวกนี้เนาะ
ได้ได้
ถ้าสวยก็เอาไปลองโยงดูได้พูดง่าย
ได้ได้ได้
ถ้าดูหน่วยก้านก็สวยเหมือนกันเนาะ ก็คงเอาไปลอง สายโยงดูอ่ะนะตรงนี้แต่คิดว่าลานนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วลานเนี่ยเนาะ
แน่นอนได้ได้
แน่นอนนะครับตรงนี้ พวก ลูกเกิดส่วนใหญ่ที่เขามาซื้อเนี่ย เขามาซื้อ ตอนที่วัว เป็นลูกแอร์หรือวัวที่ว่า
ที่ลูก
พี่จะซ้อมแล้ว
ที่โลเอก็เหมาไปมั่ง
มีไหม มีเหมือนกันใช่ไหม
มีตัวมากจะเหมาตีวัวตัวเดียวขายเป็น10 ตัวก็ตีวัวตัวเดียว
อืม
เพราะเราไม่ทัน
อ๋อ
<laughs> เราไปไม่ทัน
อื
หลายตัวเราไม่ไหวหรอกหลายตัวเรา
ม อืม
โอ้เวลาไม่พอ
แล้วเราขายจากลูกแอร์นี่ขายตัวเท่าไหร่
เรา ก็ถ้านั่นเราก็ตีตัวละหมื่น
ลูกแอร์ ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น
อื
หมด
ม
10ตัวก็ตีตัวละหมื่นหมดไง
มีหมดหมดเลย
ตีวัวตัวเดียว
ตัวตัวเดียวตัวราคาเดียวกันนะราคาเดียว
ถ้าห ลายตัวนี่ตัวใหญ่ตัวเล็กตีวัวตัวเดียว
เหรอ
แต่ส่วนมากจะตีไปนั้นที่ขายที่แม่ลูกขายก็ตีวัวตัวเดียว
อ๋อ อ๋อ
จะมีลูกเล็กลูกใหญ่ไม่รู้
ตีราคาเดียวหมดเลย
ราคาเดียวกันเลย
อืม
หมด 20,000 ก็ 20,000
อืม
ทั้งหมดแม่ลูก 20,000 ทั้งหมด
เออเนาะ
ตีวัวตัวเดียว
อืมก็
ไม่ว่าตัวไหนสวยตัวไม่สวย
คือค้ากันไปอ่ะ
ค้ากันไปตีวัวตัวเดียว
ตัวสวยตัวไม่สวยก็รวมกันก็คือเฉลี่ยกันนะ
ใช่ใช่ใช่ตีวัวตัวเดียว
อืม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 
ถ้าขายหลายตัวน่าจะตีไปนั้น
ครับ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 
ถ้าแยกตัวก็ขายไปอีกแบบอีกแบบ
ครับครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ ให้ทางพี่ฉะพาชมแม่เหล่าวัวลาน
ครับผม
แม่เหล่าโดยส่วนใหญ่เป็นแม่เหล่าวัวลานเนาะ
เวลา
ก็มีสายประกวดก็มีสบายแพรตัวเดียวในสายประกวด
สายประกวด ไปแพรที่ว่าเอาประกวดอยู่ประจำ
ประกวดประจำแล้วก็มีพ่อพันธุ์กับสายลานอีกกันแหละ
หลายล้าน
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายลานกัน
หลายล้าน
นะครับอย่างที่พาท่านผู้ชมชม ก็มีลูกแอร์ก็ ตัวผู้ประมาณกี่ตัวลูกแอร์
ตัวผู้
ประมาณกี่ตัว
เดิน6
ตัวผู้
4 6ตัว
หกตัว
7ตัว7ตัว
หกตัวเจ็ดตัว
7ตัว
นี่ก็จะลองเอาไปเราไปซ้อมดู
ไปซ้อมดู เอาไปซ้อม
หน่วยก้านตัวไหนที่พอจะเอามาโยงได้ก็ลองโยงดู
ได้ มีอะไรมองว่าพอโยงได้ก็โยง
ไอ้ลูกแอร์นี่ มีคนสนใจมา
เดี๋ยวเขาขอมาขอซื้อนี่ เรายังไม่ขายเรายังไม่ขาย
มีเหมือนกันเนี่ย มีเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> มี
อ๋อมีมันติดต่ออยู่แต่เรายังไม่ได้ขาย
ยังไม่ขายมันยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ให้โตกว่านี้ก่อน
ให้โตไป
ราคาเท่าไหร่จากลูกแอร์
แล้วก็
ขายเป็นตัวเป็น
ตัวละ10,000 กว่าบาท 15,000 15,000
15,000 ยังต่ำประมาณ 15,000เนาะ
15,000
ส่วนใหญ่ก็โยประมาณ 15,000นะ นะ มีไหมที่ออกจากคอกเราไปที่ว่าเป็นวัวซ้อมแล้วออกไป ที่ว่าเฮ้ยวัวของพี่ฉะพี่หลวยนี่
ออกไป
มีไหมที่ว่าไปดังแล้วเนาะ มีไหม
ออกไปขายไปนั่นขายเหมาไปเขาก็มาขอซื้อแม่
เหรอ
ไปเก่ง เขา
พอมีชื่อที่เรารู้จักไหมที่เราตามหรือมันไม่ได้ตาม
เราไม่ได้ตาม
ผมไม่ได้ส่วนใหญ่ไม่ได้ตาม
ว่าขายไปก็
ก็ขายไปเลย
เดี๋ยวเขาก็ จะถามพ่อค้าเอง ว่าแม่
เดี๋ยวเขาถ้าเขาติดต่อมา
อ่า
หมายว่าไอ้ลูก
เขาติดต่อหลานมาบอกว่าส่วนมากจะขายให้หลาน
ติดต่อมาทางหลานนะเขาว่าเอ้ยเขาสนใจตัวนี้ตัวนี้
อ่า อ่าใช่ใช่
ก็หมายความว่าลูกที่ออกไปมันวิ่งแน่นอน
อ่า อ่าวิ่งวิ่งวิ่ง
ทำชื่อเสียงให้พูดง่าย
เขาก็จะตามมาซื้อแม่
อ๋อจะเป็นเราดูลักษณะนี้มากกว่า
อ่าใช่เพราะว่าเราไม่ได้ติดตาม
เราไม่ได้ตามว่าลูกของเราไป
ใช่ใช่
ชื่อยังไงเราไม่ได้ตาม
เดี๋ยวเขามาเอง
เพราะ
เดี๋ยวเขาก็มาถามเอง
เพราะว่าเรา
ส่วนมากผมจะไม่มีเวลา
เออใช่แค่เลี้ยงวัวตอนเย็นนี่ก็แย่แล้วนะ
ใช่
ก็ไม่มีเวลาไปดู
เราชอบบางคนเราชอบแล้วไหม
ส่วนใหญ่ก็จะไปทางสายประกวดไปสนุกสนานนะ
ใช่
เป็นการพักผ่อนนี่นะเป็นการพักผ่อนเนาะ
โบราณว่าตอนนี้
เออ
มันไม่มีเวลาโอ้
เออ สายประกวดเนี่ยก็แค่ไปประกวดเสร็จก็กลับ
ใช่ พอเสร็จก็กลับพอได้เวลาเราก็กลับมา
กลับเดี๋ยวมาเตรียมขายของขายของเอง
ไปขายของไม่มีใครขับรถ
แต่ร้านนี่ก็ต้องเฝ้าทั้งวันทั้งคืนนะโอ
ใช่ส่วนมากเวลาเพราะว่าได้เวลาไปตลาดผมก็กลับ
้ยร้าน อืม
ให้ อยู่นั้นจัดการเอาเอง
ไอ้พวกทีมงานต่อ
จัดการเอาเองเลย
อืมอืมอืม
นี่เล่นลานอยู่นะ
อืมอืมอืม
ก็เอาไปนั้น
เพราะนั้นอ่ะเนาะ
เพราะว่าต้องกลับมาขับรถไม่มีใครขับรถ
ต้องขายของอ่ะ
ขายของ
ขายของกันไปบ้าน
จะ ไปเที่ยวอย่างเดียวไม่ไหว
ไม่ได้ทิ้งงานไม่ได้
<laughs> ทิ้งงานไม่ได้
งานหลักงานหลัก
งานหลักไม่ได้ไม่ได้
โอเคก็ ฐานี้ก็ต้องขอบคุณพี่ฉะพี่หลวยอีกรอบนึงนะครับที่อนุญาตให้มา
ครับผม
ชมพามาเยี่ยมน้ำตาลเมืองเพชรอีกรอบหนึ่งนะว่าเมืองเพชรเขาก็อยู่เขาสบายดีอะสบายดี
อยู่สบายอยู่สบาย
นะครับการเลี้ยงดูก็ดูแลอย่างดีเนาะ
อยู่ได้อย่างดีอยู่อย่างดี
นะครับเดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตพี่ฉะพี่หลวยรอบหนึ่งว่า น้ำตาลเมืองเพชรคลอดเมื่อไหร่
เดี๋ยว
โทรบอกผมหน่อย
เดี๋ยวโทรบอก
เดี๋ยวผมจะมาชมถ้าคลอดกลางวันเนี่ยจะมาดูจะมาตามคลอดเลย
อ่า
ถ้ากลางคืนก็ถ่ายคลิปให้ผมหน่อย
อ่า
เดี๋ยวตอนเช้าถ่ายคลิปต่อตอนเช้าดูผมจะขับรถมาดู มาดูผลงานลูกของน้ำตาลเพชรว่าลูกเขาจะสวยแค่ไหนวัวสายประกวดเนาะ
ได้ได้ ได้ได้ได้ครับ
ครับตรงนี้ก็ขอขอบคุณพี่ฉะไว้ตรงนี้ขอบคุณมากครับ
ครับครับ